สวัสดีจ้า สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมกันแล้ว คนวันศุกร์มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติด เป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ฟังเป็นคำแนะนำ ฟังเป็นแนวทางอะไรดีอะไรที่ต้องเฝ้าระวัง ส้มมาทำให้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจทุกคนจะได้เฝ้าระวังนะคะ อ่า สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube Somma Taro เป็นกำลังใจให้ด้วย และขอความเมตตาคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้คนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอคนนี้ด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ และท่านใดท่านไหนสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับส้มมะ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์รายละเอียดอยู่ในกล่องข้อความนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ย สามคำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท สามคำถามความรักเจาะจง เก้าสิบเก้า บาท หรือถ้าจะเปิดพื้นดวงถามได้ไม่จำกัดคำถาม อันนี้นัดเวลาโทรคุยใช้เวลาการคุยประมาณ สามสิบ นาที สองร้อยห้าสิบเก้า บาท มีเรื่องทุกอกทุกใจจะ สาม คำถามจะ ห้า คำถามส้มมาทำไว้ให้หลายแพ็กเกจราคาถูกที่สุดแล้ว เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ถ้าอยากดูดวงด้วยกันก็ทักแชทมาในกล่องข้อความส้มมะพยากรณ์ได้เลยนะจ๊ะ สำหรับสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่สองถ้วย ได้ไพ่เก้าไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่พระฤาษีเนาะ เหนื่อย พูดเลยเหนื่อยหมด passion มันเหนื่อยนะมันไม่ได้ว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจหรืออะไรหรอก มันรู้สึกว่ามันไม่อยากทำอะไรอ่ะ เป็นภาษาชาวบ้านนะหมดอะไรตายอยาก เบื่อ เบื่อมาก ไม่อยากอยู่ตรงนี้ละ งานก็เบื่องานก็เซ็ง มันซ้ำซากจำเจอยู่อย่างนี้ มันไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่พัฒนาไม่ก้าวหน้าไปไหน ภาระหน้าที่เดิมๆ เจอคนเดิมๆ เนื้องานเดิมๆ มันเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันหมด passion เนาะ ภาษาไทยก็คงจะเป็นในลักษณะที่ว่ามันหมดแรงบันดาลใจแล้ว ตื่นเช้ามาไม่อยากมาทำงาน มันจะเป็นในลักษณะนั้น เหนื่อยเบื่ออยากลาออกแล้วอะ อยากทำอะไรก็ไม่รู้อะ อยากทำอะไรที่มันตอบโจทย์ อยากทำอะไรที่มันตรงใจ หรือช่วงนี้นะ คนเกิดวันศุกร์เนี่ย ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด บางคนอยากนอนโง่ๆอะ แล้วก็มองเพดาน มองพัดลม หรือบางคนอยากจะไปวิปัสสนา อยากจะไปจำศีล อยากจะไปอยู่วัด หรือบางคนอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบอยากชาร์จแบตเตอรี่อ่ะ ขอเวลาได้คิดทบทวนได้ไหม ขอเวลาให้ได้อยู่คนเดียวได้คิดได้ตัดสินใจอะไรแบบเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากหาคำตอบให้ตัวเองช่วงนี้ก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิสักหน่อยนะ แล้วก็ให้เวลาตัวเองได้คิดและตัดสินใจ รักอะไรชอบอะไรแต่มันมีสองถ้วยเข้ามาเนี่ยมันเหมือนจะมี การพูด การเจรจาหรือการตกลงหรือมันมีข้อเสนออะไรบางอย่างหยิบยื่นเข้ามาอาจจะเป็นในเรื่องของคู่สัญญาคู่ partner คู่หุ้นส่วนหรือคนชวนเราไปลงทุนหรือคนชวนเราไปทำงานมันเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ถูกตาต้องใจกับเราอยากจะร่วมงานกับเราอยากจะให้เราไปทำงานด้วยมันเป็นการช่วยเหลืออุปถัมภ์ซึ่งกันและกันเราเป็นประโยชน์กับเขาเขาเป็นประโยชน์กับเราต่างคนต่างพึงพอใจอยากจะร่วมงานกันแล้วมันเกิดการเจรจาตกลงหรือมีข้อเสนอนะที่ดีต่อกันทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นถ้ามันมีโอกาสดีๆเข้ามาคนวันศุกร์ที่อยากเปลี่ยนแปลงอยากเริ่มต้นทำงานที่ใหม่หรืออยากลงทุนทำอะไรก็ก็ลองดูถ้าคุณรู้สึกว่าเบื่อกับความจำเจความซ้ำซากกับงานประจำกับสิ่งที่คุณทำอยู่เบื่อตรงนี้ก็ก็ถ้ามันเป็นโอกาสดีๆเข้ามาก็ลองคิดพิจารณามันก็น่าสนใจหรือบางคนทำงานเป็นครูบาอาจารย์ก็อยู่เดิมๆนักศึกษานักเรียนเดิมๆอะไรแบบนี้จะเป็นในลักษณะนั้นช่วงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่หมดพลังงานแต่ก็อยากจะบอกว่าทำอะไรให้ตั้งสติถ้าจะคิดจะเปลี่ยนแปลงจะทำอะไรเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณในมือฤาษีถือตะเกียงตะเกียงเนี่ยหมายถึงแสงสว่างหรือทางออกมันจะมีทางเดินให้คุณเดินไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องท้อนะคะและไม้เท้าเนี่ยมันเป็นหลักค้ำยันทุกก้าวที่คุณเดินไปอ่ะให้มันมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบคิดไม่ต้องรีบตัดสินใจให้เวลาได้คิดทบทวนอยู่กับตัวเองชอบงานแบบไหนอยากทำงานราชการหรอตั้งใจอ่านหนังสือสอบไหมหรืออยากเป็นครูบาอาจารย์อยากทำงานวิชาการหรืออยากทำนักวิจัยหรืออยากทำธุรกิจส่วนตัวอะไรพวกนี้ได้หมดแต่ขอแค่ว่าให้มันออกมาจากใจอ่ะ จำไว้อย่างหนึ่งคนวันศุกร์เนี่ยถ้าเวลาอยากทำอะไรนะอุ้ยอยากทำแล้วทำออกมาได้ดีดีมากดีเยี่ยมแต่ถ้าเวลาหมดอะไรตายอยากหรือหมดใจกับอะไรแล้วอะไม่เอาอะไรแล้วสักอย่างอันนี้คือข้อเสียเพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจแล้วถ้าได้คำตอบแล้วลุยได้เลยนะจ๊ะแต่ช่วงนี้ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอยู่เงียบๆคนเดียวก็แล้วก็ยังไม่เกิดแสงสว่างทางปัญญาอาจจะมีคนที่หยิบยื่นคำปรึกษาหรือมาช่วยคิดช่วยตัดสินใจหรือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำที่ดีชี้ทางสว่างให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆแล้วการเงินไม่ได้ติดขัดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์การเงินไม่ได้ติดขัดการเงินยังคล่องตัวอยู่แต่แค่ว่ารายได้เนี่ยรับเข้ามาเยอะแต่รายจ่ายก็ออกเยอะเช่นกันคือภาระค่าใช้จ่ายเยอะแล้วยิ่งใกล้สิ้นเดือนค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตบางคนผ่อนบ้านผ่อนรถลูกหลานไปโรงเรียนหรือบางทีมีเรื่องของค่าเทอมค่าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง พอพยายามบริหารจัดการให้ดีๆ จริงๆแล้วเรื่องการเงินไพ่พระฤาษีเนี่ยยังมีเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีเงินที่มาจากฟ้าเทวดาประทานให้ หรือมันมีเงินเข้ามาแบบฟลุกๆ หรือบางทีสองถ้วย อาจจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนทางการเงินที่ดี ความโชคดีทางการเงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีโชคลาภหรือถูกหวย แต่มันมีคนช่วยหรือมีคนหางานมาให้ หรือเอาเงินมาให้ หรือเอาอะไรมาให้ทำ ทำงานแลกเงินหรือเป็นผลประโยชน์ คุณทำงานให้เขา เขาเอาเงินให้คุณหรืออะไรแบบนี้ แต่โดยรวมยังบริหารจัดการเรื่องการเงินได้ดี การเงินสำหรับคนวันศุกร์ยังคล่องตัวอยู่ แต่แค่ว่ารายจ่ายมันเยอะนิดนึงแค่นั้น เพราะฉะนั้นทำใจให้สบาย เอาให้มันหมุนได้ดวนชนเดือนไปก่อน ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเงินก้อนเงินเก็บนะคะ บริหารให้ดีหมุนให้ดีแค่นั้นพอ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคู่ เจอคู่ชนิดที่ว่า เคมีตรงกัน เจอคนที่เคมีตรงกัน ฮอร์โมนอะไรต่างๆเข้ากันดีมาก มองตาก็รู้ใจ คุณชอบเขา เขาชอบคุณ พูดจาอะไรยังไงคุยกันถูกคอ มีเกณฑ์ว่าอาจจะเป็นคนนิ่งๆ คนเงียบๆ คนที่ไม่ค่อยพูดเยอะ หรือบางท่านบางคนอาจจะได้เจอคู่ที่มีลักษณะแก่กว่าอายุมากกว่า อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ผ่านการใช้ชีวิตคู่หรือการแต่งงานมาแล้วก็ได้ หรือถ้ามันเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน คนวันศุกร์จะได้เจอคนที่อายุเท่าๆกัน แต่มีความคิด มีตรรกะ มีเหตุผล หรือมีความเป็นผู้ใหญ่ หรือมีความคิดที่โตกว่าอายุแบบนั้นก็ได้ แต่โดยรวมเนี่ยสำหรับคนโสดค่อนข้างที่จะดี แต่บางคนช่วงเนี้ยไม่อยากเอาอะ ไม่อยากมีแฟน ไม่อยากเปิดใจก็เป็นฟีลที่ว่าขออยู่เงียบๆคนเดียวสักพักนึงเบื่อละ ไม่อยากมีความรัก อ่ะ แบบนั้นก็ได้ เอาที่คนวันศุกร์สบายใจนะ แต่สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องเหนื่อยอกเหนื่อยใจ อาจจะมีเรื่องเหนื่อยงานเรื่องอะไรแบบนี้ แล้วมันเลยรู้สึกว่าเบื่อๆกับเรื่องความรักไปเลย หรือบางคนเนี่ยทำงานหนักหักโหมจนไม่มีเวลาใส่ใจดูแลซึ่งกันและกัน ไม่ได้สวีทไม่ได้หวานกันเลย หรืออะไรอย่างเงี้ย คือกลับบ้านมาต่างคนก็เพลียหลับแล้วก็นอนแล้วไม่ได้สะกิดไม่ได้อะไรกันเลยอะไรแบบเนี้ยนะ ก็อาจจะต้องหาอะไรที่เติมความหวานให้กันและกันสักนิดนึง เพราะว่าความรักอะคนเราอยู่ด้วยกันจะหันหลังให้กันอย่างเดียวไม่ได้นะคะ หรือบางทีมันเบื่อมันเหนื่อยมันเซ็งอย่างเดียวไม่ได้ ความรักที่ดีคนรักที่ดีต้องเป็นกำลังใจให้กัน เพราะฉะนั้นหันหน้ามาคุยกันมาเติมความหวานมาจุ๊บหน้าผากกันก่อนนอนสักหน่อยก็ยังดีนะคะ ส่วนหลายคู่ที่มีปัญหาหรือบางคนเบื่อแล้วเซ็งละกับพฤติกรรมเดิมๆเอื่อมระอาคู่เอื่อมระอาแฟนอยากจะห่างกันสักพักหรืออยู่เงียบๆคนเดียวก็ตามนั้นนะ แต่ไพ่ไม่ได้บอกว่าเลิกกัน แต่อาจจะเป็นแบบขออยู่เงียบๆคนเดียวสักพักนึงได้ไหมอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ สุขภาพ ช่วงนี้เนี่ย ปริมาณงานบางทีก็เยอะเหมือนกัน แต่บางทีสุขภาพใจสำคัญนะ บางทีเราหดหู่เราไม่มีพลังงานมาหลายหลายคนช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเครียดหรือไมเกรนหรือบางคนมีเกณฑ์เป็นโรคซึมเศร้านะ ช่วงเนี้ยให้ระมัดระวังให้ดีช่วงเนี้ยสวดมนต์ไหว้พระสักหน่อย พยายามคิดบวกพยายามมองโลกในแง่ดี ช่วงนี้พยายามกินให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่า The Hermit เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเลือดลมความดันโลหิตหรือเส้นเลือดในสมอง หรือบางคนมีอาการแบบหลงหลงลืมลืมขี้หลงขี้ลืมมึนๆงงงเบลอเบลอหรือแบบว่าเหมือนเป็นอัลไซเมอร์สูญเสียความทรงจำชั่วขณะพยายามตั้งสตินะถึงเวลานอนก็นอนอะไรวางได้ก็วางอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยอะไรปลงได้ก็ปลงแต่ถ้ามันไม่ไหวเนี่ยไปหาหมอแล้วขอยานอนหลับมากินนะไม่งั้นเนี่ยปวดหัวตายเลยนะคะคนวันศุกร์ช่วงนี้เสริมดวงจริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกไพ่ฤาษีหมายถึงเทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวสักหน่อยนึงแล้วก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆจะก่อนนอนก็ได้ทำทุกวันวันละห้านาทีสิบนาทีบทไหนก็ได้ที่เราสะดวกนะเน้นไปที่การสวดมนต์ภาวนาหรือนั่งสมาธิแต่สำหรับใครวันหยุดยาวไม่รู้จะไปไหนก็จะไปรักษาศีลจะไปอยู่วัดจะไปจำศีลสักสามวันห้าวันก็เอาตามสะดวกส้มมาอนุโมทนาบุญด้วยนะเป็นกำลังใจให้ไม่มีอะไรขอแค่หาแรงบันดาลใจหา inspiration แล้วก็เรียก passion ในตัวเองกลับมานะสู้ๆวันนี้ส้มมาลาไปก่อนกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยสวัสดีค่ะ